สวัสดีค่ะทุกคนกำลังจะไปบดกาแฟกันค่ะ จะใช้เครื่องนี้ <laughs> แต่ต้องเดี๋ยว หาคนฝากเดี๋ยวคนนี้ก่อนเขากลัวเสียงบดอยู่นะคะ กลัวไหมคะ <laughs> กำลังเลียขนยังไม่รู้ตัว มองมองยังไม่รู้ตัวว่าเดี๋ยวแม่จะใช้เครื่องบดกาแฟ นี่จ้าเรียบร้อยแล้ว แต่ต้องเอาเด็กไปจัดการก่อนใช่ไหมคะ แง้วกันเอาเด็กไปจัดการก่อน เด็กกลัวเสียงบดค่ะ บอกท่านผู้ชม เดี๋ยวพี่กาแฟไปฝากปิดหูก่อนนะคะอันนี้หวานละ ไง แป๊บเดียว เราก็ใส่น้ำธรรมดาได้ค่ะ ถึงขีดน็อตด้านล่าง นี่ใส่กระดาษแผ่นกรองฟิลเตอร์ไว้รอละเบอร์6 60 มิลลิเมตรสำหรับ moka pot 3ช็อตลืม เอาแปะไว้ก่อน นี่เดี๋ยวตักกาแฟใส่นี่ค่ะ โอ้โอ้ล้น ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ กดแน่นวันนั้นก็ไม่ขึ้น อย่ากดแน่นนะ อย่าแถมแน่นนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วยังเหลือ ไม่ต้องแน่นมาก วางลงไป เกี่ยขอบแล้วก็หมุนให้ลงล็อกแล้วเดี๋ยวไปต้มกันค่ะ โอ้ตาย มีซุ่มซ่ามไม่ใช่เรา <laughs> เริ่มมาเลยกาแฟ ตั้งเตากันค่ะ แล้วก็พอร์ตเนาะง่ายสุดเนาะเร่งไฟเบอร์5แรงสุดแล้วก็รอค่ะ ระหว่างนี้มา apply มาประยุกต์ทำชีสเค้กสตรอเบอรี่กันค่ะ แล้วเดี๋ยวมาทำเป็นกาแฟสตรอเบอรี่ชีสเค้กค่ะ พรุ่งนี้อยู่เมนูสตรอเบอรี่เพราะว่า รีบกิน <laughs> เดี๋ยวจะหมด ใส่เข้าไป เยอะๆหน่อยสตรอเบอรี่ แต่เดี๋ยวก็ปั่น <laughs> ใส่โยเกิร์ตลงไป ใส่ชีสไปนิดนึงประมาณ1ช้อนโต๊ะนมจืดแช่ฟรีซไว้ประมาณ2ชั่วโมงประมาณครึ่งถ้วยค่ะ <laughs> คือแล้วแต่ชอบเลย น้ำหวานประมาณ 3-4 ช้อนชา ในสูตรเป็น6อันนี้ ลดลงนิดนึง <laughs> ก็เอามาปั่น อุ้ยได้กลิ่นหอม อุ้ยเดือดแล้วโอ้ยออกเกือบหมดแล้วค่ะทุกคน <laughs> บุบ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 แล้วก็หอมมากอ่ะ งั้นเดี๋ยวเรา ปั่นในแป๊บนึง ในสูตรเขาใส่ น้ำแข็งด้วย แต่เราไม่ใส่เพราะเราเอา นมสด ไปแช่ฟรีซไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมง อุ้ยสีสวยมากเลย สีสันสวยงาม ชิมก่อนไม่กินสตรอเบอรี่แล้วก็ชีสเด่นนะ เดี๋ยวนี้จะเทแล้วก็ใส่ชีสไว้แป๊บหนึ่ง เราค่อยเอามาแต่งหน้าปกติเขาแต่งแครกเกอร์แต่วันนี้นิดมีนะช็อกโกแลตของฝากจากญี่ปุ่นแล้วเดี๋ยวจะเอามาบิดโรยหน้า แพนแครกเกอร์ แล้วก็ใส่กาแฟ <laughs> เป็นกาแฟสตรอเบอรี่ชีสเค้กสมูทตี้ค่ะ พอละใจร้อนพอให้เซ็ตตัวก็พอเพราะนี่กาแฟได้อุ้ยหอม หอมมากเลยเดี๋ยว จะเทใส่นี่ช็อกโกแลตก็ ไม่หมดดีกว่า เดี๋ยวจะใส่ไปทั้งแท่งเลย <laughs> เป็นอันว่าเรา เทกาแฟกันเนาะโอ้โหสีเข้มได้ใจ เจ้มจน <laughs> เลอะเลอะตามระเบียบ ใส่ได้อีกเนาะ เยอะเท่าเยอะเลย ให้หมดให้เต็ม <laughs> เต็มแล้วค่ะทุกคนเลอะเยอะด้วย แต่งช็อกโกแลตได้เท่านี้ <laughs> ถ่ายรูปก่อน หอมกาแฟหอมสตรอเบอรี่กับชีสด้วย ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน ไม่ไหว ขอชิมตรง ฟองกาแฟด้านบน มันหอมละมุนมาก นุ่มๆอ่ะ กาแฟอะไรนะสตรอเบอรี่ชีสเค้กสมูทตี้มันนุ่มมันเนียน มันหอมหอมกาแฟนำค่ะ แล้วก็ หอมสตรอเบอรี่กับ ชีสตามมา มันนุ่มๆสมูทตี้แบบเนียนๆอ่ะ อร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะ มีเค็มเค็มนิดๆจากคอตเทจชีสทำเอง <laughs> ทำเองอีกอะ ไปเรียนมา แล้วทำไปเรื่อย <laughs> ได้อยู่ ถึงช็อกโกแลตทั้งแท่ง ยิ่งอร่อย ปนๆกันนี่ยังมีชีส ยังมีชีสอยู่ <laughs> โอ้ยมันอร่อยอ่ะ อร่อยกลมกล่อมสุดๆเลยค่ะทุกคน เห็นไหมยังดีนะที่แบบ ร้อนมานิดนึง <laughs> ถอดเสื้อไปชั้นหนึ่ง แล้วก็ได้อะไรเย็นๆแบบ กาแฟสตรอเบอรี่ชีสเค้กสมูทตี้ก็ อร่อยฟินแล้วก็ อิ่มท้องสดชื่นเลยค่ะทุกคน